ครับเดี๋ยวนี้จะมาพูดถึง Benz E สองสองศูนย์ D เป็นเครื่องดีเซลนะครับ อีกคันหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันมา ก็อย่างแรกนะครับ Option คันนี้ก็คือจะเป็น Full Option ทั้งหมดนะครับ เป็นตัว AMG แล้วนะครับ ตาโลโก้เบนซ์อยู่ด้านบนสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ชุดกันชนหน้าแพ็กเกจกันชนหน้าเป็นแบบ AMG ทะเบียนนี้ไม่ได้ให้นะครับผม แล้วก็มีช่วยเตือนมีเรดาร์หน้ารถ มีช่วยเบรกให้อัตโนมัติ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ สีตัวรถ original ยังไม่ได้ทำ เห็นแผลไหมฮะ ยังมีแผลสดอยู่ตรงโครเมียมด้านล่าง ชุดกันชนตัวนี้เราสั่งเปลี่ยนนะครับผม เพราะว่ามันจะมีแผลอยู่ด้านนี้อยู่นะครับ บุบเข้าไปนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเรารออะไหล่อยู่นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับจะได้เรื่องของไฟหน้าเป็น Multi Beam แอล อี ดี แล้วทั้งหมดเลย แล้วก็เส้นเป็น Fiber Optic แอล อี ดี ทั้งหมดเลย Daytime Running Light นะครับผม เซ็นเซอร์รอบคันมีครบหมด ต่อมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยล้อเนี่ยเขาก็จะให้เป็นล้อเป็นตัว AMG ใส่ยาง Pirelli นะครับผม เป็นเอ่อตัว Runflat ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตัว AMG เนี่ยก็คือจะให้จานเบรกเสาะร่องนะครับ แล้วก็มือเอ่อคาลิเปอร์เขียนว่า Mercedes-Benz อ่าค่อนข้างสวย ยางเนี่ยใส่ สอง สี่ ห้า สี่สิบ อาร์ ขอบสิบเก้านะครับ ปียางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยาง Runflat แพงมากนะครับ โอเค ต่อมาด้านข้างนะครับ ก็คือมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มีกล้องอยู่ด้านข้างด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Keyless Go ล็อกรถนะครับ อ่า พับกระจกออโต้เหมือนกัน เปิดรถนะครับ มีเหมือนกันนะครับ AMG จะให้ความหรูหราเพิ่มขึ้นมาก็คือมีโครเมียมต่างๆนะครับ แล้วข้างบนก็เป็น Panoramic Glass Moonroof นะครับผม นี่ เป็นบานหนึ่งซ้อนบานสองได้ เป็นซันรูฟสองบานนะครับ Keyless Go มีสอง มีสองอันเลยทีเดียว ข้างหลังใส่ยาง สองเจ็ดห้า สามสิบห้า R ขอบสิบเก้า เป็นยาง Runflat Pirelli เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมาด้านท้าย ด้านท้ายนะครับ เห็นตัวกันชนหลังไหมฮะ กันชนหน้ากันชนหลังเดี๋ยวเราทำสีแน่นอนนะครับ อันนี้เพิ่งได้รถมายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เป็นสภาพแบบนี้เลย ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมด เป็นเกล็ดๆแบบเส้นๆ ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี เซ็นเซอร์ถอยหลังมีครบพร้อมกล้องมองหลัง กล้องมองหลังนี้คือติดเพิ่มนะครับ แต่ตัวนี้มาจากโรงงานมันซ่อนไว้อยู่ แต่กล้องตัวนี้เป็นบันทึกข้อความ กล้องหน้ากล้องหลังมีครบหมด บันทึกข้อความ บันทึกเหตุการณ์นะครับ โอเค ปลายท่อจะออกด้านล่างตัวนี้เป็นแค่หลอกๆไว้เป็นชุดแต่ง AMG นะครับ พร้อมโครเมียม ข้างหลังเขียนว่า อี สองสองศูนย์ ดี ซึ่งในตลาดมีน้อยมาก หายากมาก ทำไมถึงหายาก เดี๋ยวไปดูภายในกันอีกทีหนึ่ง ว่าภายในคันนี้เป็นไงนะฮะ เปิดฝาท้ายมาฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ เอ่อเพิ่ง service เรื่องคอพวงมาลัยเปลี่ยนสปริงมาของศูนย์ คันนี้เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับรถสภาพดีมากนะครับโอเคเอ่อด้านหลังก็มีตะกร้าใส่ของมีอะไรยางอะไหล่ไม่มีแล้วเพราะว่าทุกอย่างจริงๆตามสเปครถต้องใส่ยาง Runflat ซึ่งคันนี้ก็ยังใส่ Runflat อยู่นะครับโอเคมีที่แขวนของอีกมีอะไรอีกมีพับเบาะด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อไป ก็ที่เมื่อกี้บอกนะครับภายในคันนี้หายากนะฮะเพราะดูอย่างคอนโซลตรงกลางเหมือนเป็นคาร์บอนนะครับแล้วดูซูมข้างในมันจะเบิดมีกากเพชรอยู่ข้างในอีกโอ้โหค่อนข้างสวยเป็นคอนโซลทั้งหน้าทั้งหมดเลยข้างหลังด้วยทั้งคันเครื่องเสียง Burmester นะครับสวยๆแล้วก็ memory seat สามตำแหน่งคู่หน้าแล้วก็ภายในคอนโซลต่างๆสีน้ำตาลนะครับอย่างสวยถึงข้างหลังเลยเห็นไหมฮะ อ่าแล้วเป็นหนัง Nappa นะครับเราไล่จากข้างหลังขึ้นมาเลยข้างหลังมีม่านม่านหลังไฟฟ้าม่านหลัง manual ด้านข้างมีครบรูฟด้านบนมีสองตอนบานหนึ่งตอนบานสองเปิดได้นะครับก็คือบานนี้ไปเปิดบานนู้นนะฮะอ่าเริ่มจากด้านบนเลยแล้วเดี๋ยวไล่ลงมานะครับนี่ใช้งานทุกอย่างใช้งานได้ปกติแล้วก็จะไม่ร้อนเพราะว่าเห็นอย่างเงี้ยมีม่านปิดเป็นม่านไฟฟ้าเหมือนกันนะครับปิดทั้งบานนี้แล้วก็บานสองเลยเดี๋ยวผมปิดให้ดูนะครับมันจะประมาณนี้อ่าเห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวบานสองก็จะเริ่มปิดเหมือนกันอ่าโอเคฟังก์ชันนี้หายากนะครับแล้วก็สีเบาะภายในนี้ก็สีหายากนะฮะโอเคต่อมาเริ่มส่วนของตรงกลางพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงมีโหมด Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยมีเปลี่ยนเกียร์ที่คอพวงมาลัยนะครับเกียร์ตัวนี้จะไม่อยู่ตรงนี้แล้วเป็นเกียร์คอนะครับเอ่อหน้าจอตรงกลางเป็น cockpit ทั้งหมดเลยสองจอสองฝั่งหน้าจอตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับเป็น progressive เป็นอะไรได้เป็นหน้าจอดิจิตอลทั้งหมดนะครับลูกเล่นเยอะสามารถเล่นเล่นจากตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น touch นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นปุ่มสัมผัสเห็นไหมฮะอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็น touch ฝั่งนี้เป็นปุ่มสัมผัสเหมือนกันนะฮะนี่ควบคุมได้หมดนะครับโอเคก็เออหน้าจอตัวนี้ฟังก์ชันเยอะมากผมขอข้ามไปก่อนก็มาเริ่มจากเอ่อ option ต่างๆก็คือมีไฟ ambient light ข้างบนด้วยมีข้างๆด้วยยาวมาถึงข้างล่างด้วยนี่ไฟ ambient light เห็นป่ะสีม่วงๆยาวไปเลยตัวจริงสวยมากนะครับแล้วก็กลางคืนสว่างมากแล้วก็แอร์เป็น dual zone สองฝั่งนะครับมี navi นะครับแผนที่ก็คือตรงนี้นี่จอใหญ่ๆก็ปรับได้นะครับมีเรดิโอมีมัลติมีเดียนาฬิกานะครับปุ่ม hazard นะครับเอ ช่องวางของช่องวางแก้วน้ำนะครับ เปิดปิดได้นะครับ มีรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ Dynamics นะครับ Select ก็คือมี Sport นะครับ มี Sport Plus นะฮะ แล้วก็มี Individual นะครับ แล้วก็มี Comfort นะครับ แล้วก็มี Eco Pro นะฮะ เล่นได้ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ Comfort นะครับ โอเค แล้วก็ปิดเซ็นเซอร์ด้านหน้ากล้องรอบคัน กดเปิดได้นะครับ สามารถดูได้กล้องด้านหน้ากล้องด้านข้าง เห็นไหมฮะ กล้องด้านหลังนะครับ กล้องรอบคันอะไรอย่างเงี้ย มีคนกวาดถนนด้วย อ่า ฟังก์ชันเยอะจริงนะครับ โอเค ปิด Engine Start Stop อยู่ด้านล่าง ปุ่ม เอ่อ Touch Chat ต่างๆ นะครับ Home เปิดวิทยุ ม่านหลังไฟฟ้า ปิดวิทยุนะครับ โอเค อันนี้มีช่องเก็บของ ช่องวางของ โอ้โห ลืมทำความสะอาดครับ รถยังไม่ได้ทำ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวนี้ไปทำความสะอาดให้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไปลองขับดู ไป ก็อันนี้เดี๋ยวลองขับข้างนอกให้ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซีซี หรือ สองจุดศูนย์ ลิตร เอ่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ เก้า G-Tronic เลยนะครับ เอ่อ ตัวนี้เมื่อกี้ลืมบอกมี Heads Up Display ด้วยสามารถดูเลขไมล์ตรงของหน้าจอได้นะครับ โอเค เดี๋ยวบอกเขานิดนึง โอเค รอเขาเปิดหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวปิด Engine Start Stop ก่อน โอเค รถมันจะไม่ต้องดับ เออ อันนี้อยู่ในโหมด Comfort นะครับ ขอขับแบบการใช้งาน Daily Use ก่อนละกันนะครับ ว่า Daily Use จะเป็นยังไงนะครับ ก็จะบอกเลยว่ารถเนี่ยขับมาสักระยะหนึ่งแล้ว สวยมาก ข้างในสวยมากนะครับ หน้าจอใหญ่ๆ feel ฟังก์ชันใหญ่ๆ คันนี้ข้อดีคือไม่เคยใส่อะไหล่เทียบ แล้วก็ไม่เคยเข้าอู่นอก คือเข้าศูนย์เบนซ์ตลิ่งชันตลอดทุกระยะทุก service แล้วดีเซลวิ่งยาวๆอุ่นใจแน่นอน ถ้าใครซื้อไปใช้นะ ผมบอกเลยว่าคุ้ม คุ้มกว่าแบบไปซื้อแบบคุ้มอะบอกเลยนะครับ อ่ะ นี่ตอนนี้ความเร็ว เก้าสิบสอง นะครับ ปรับหน้าจอเป็นแบบ progressive ก็คือจะเห็นรอบเครื่องเห็นไมล์แบบชัดๆเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ขึ้นแบบดีนะ แล้วก็ดีเซลจะเน้นเรื่องประหยัดน้ำมัน ตอบโจทย์เรื่องประหยัดน้ำมันโดยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ช่วงล่างดี เก็บเสียงดี เงียบมากนะครับผม ให้ความเป็นสปอร์ตด้วย แล้วก็ไม่นุ่มเกินไปนะครับ กำลังพอเหมาะนะครับ ตอนนี้ผมใช้ความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เลย โดยที่แบบรถขับดีมาก นิ่งๆนะครับ เสียงลมนิดเดียว เข้ามานิดเดียว เสียงเครื่องเงียบมาก เครื่องแทบไม่ได้ยินเลย ให้เข้ามานะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราลองจ้ำคอสะพานด้านหน้าให้ดูว่าจะเป็นไง แต่ feeling ของพวงมาลัยเนี่ย ตอนช่วงต้นก็เบาขึ้น เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า พอความเร็วถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก แล้วเนี่ย มันก็หนืดขึ้นเนี่ยแบบมีความหน่วงมากขึ้นนะครับ ก็ตอบโจทย์ทำให้สมรรถนะรู้สึกว่ารถมั่นคงมั่นใจแน่นอนนะครับ วิ่งดีมากวิ่งดีมากเลยคันนี้จริงๆนะครับ แล้วก็เอ่ อจ้ำขอบสะพานให้ดูนะครับนี่เดี๋ยวดูร้อยสามสิบนะครับร้อยยี่สิบห้าอ่าดูนะครับมานี่ อ่า หนึบหนึบหนึบได้อยู่ได้อยู่ ก็เดี๋ยวคันนี้เออผมฝากไว้ด้วยเดี๋ยวผมดูเลขไมล์ให้คันนี้รถมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับผมเออ service ศูนย์เบนซ์ตลอดตลิ่งชันตลอดเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ รถลูกค้ารักมากนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งยังมีอยู่นะครับผม ก็เต็มเต็มนะครับเพิ่งได้แค่เดือนสองเดือนเองนะครับก็ผมมีประกันอยู่นะครับทุกอย่างจะให้ทำอะไรบอกได้หมดนะครับโอเคก็รับซื้อรับเทรดเดี๋ยวทิ้งเพจไว้ให้เหมือนเดิมคันนี้รูปภาพนิ่งจะอยู่ในเพจนะครับ เดี๋ยวกันชนหน้ากันชนหลังผมทำสีแน่นอนคันนี้พอดีเพิ่งได้มานะครับก็ฝากไว้เป็นอีกคันหนึ่งด้วยดูรถได้แถวพุทธมณฑลสายสามหรือพาเซโอกาญจนาหรือฝั่งธนได้หมดเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับนี่ อย่างหนึบ